ที่ผมเคยคำนวณเอาไว้ว่าผมจะทำขีดดาบสองขีด ตอนแรกนึกว่าจะทำได้เดือนหน้า แต่สรุปว่าขายของไปขายของมาก็สามารถซื้อของกลับมาได้ครบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือของครบหมดแล้วทั้งเหรียญ เอ็ม วี พี แล้วก็ทั้งไอตัวแร่เหล็กใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครเติมเพชรเติมเกมใครที่หาซื้อเพชรในตัวตลาดกลางไม่ได้ก็ต้องนี่เลยฮะวิธีที่ง่ายที่สุดกับการเติมเพชรเติมเกมที่ร้าน Richman Shop ครับเพียงแค่ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติม อาร์ โอ เอส ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมเพชรหรือ คาฟ่า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม ส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกม จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com slash home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือจะ Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คนเข้าไปแล้วครับตอนนี้ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop มูลค่าแร่เหล็ก สามร้อย ก้อนตอนนี้ในตลาดมีไม่ถึง สามร้อย ก้อน แต่ที่เคยคำนวณให้ดูคร่าวๆ สามร้อย ก้อนมันจะอยู่อยู่สักประมาณ สิบสอง ล้านถึง สิบสี่ ล้านแล้วแต่ราคา ตอนนี้ราคาถูกสุดมัน สี่หมื่นสี่พัน แต่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ซื้อที่ราคาถูกสุดตลอดเวลานะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะซื้ออยู่ที่ราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นแปดพัน บางช่วงขึ้นไปถึง ห้าหมื่น กว่า ดังนั้นเนี่ยราคามันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกัน ผมน่าจะใช้ไอตัวคริสตัลซื้อแร่เหล็กไปประมาณเกือบเกือบสิบห้า ล้านได้ ส่วนราคาที่มันค่อนข้างจะมั่นคงกว่าก็คือราคาเหรียญ เอ็ม วี พี เพราะว่าราคามันไม่ได้แกว่ง ราคามันอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ คริสตัลต่อเหรียญ ใช้ทั้งหมด แปดพัน เหรียญก็อยู่ที่ประมาณ สอง ล้าน รวมเบ็ดเสร็จแล้วทำขีดที่ สอง งบประมาณมันอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านราวๆนี้ การทำขีดมันจะเพิ่มใน สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือไอตัวไฟ Attribute P Damage ตอนทำขีดแรกมันได้ เจ็ดร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ทำขีดเลยมันอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าขีดหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นให้ประมาณสัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์หน่อยๆกับส่วนที่ สอง ก็คือไอตัวไฟ Enhance ถ้าไม่ทำขีดขั้นแรกมันจะได้ สิบสอง ขีดแรกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ ก็เท่ากับว่าขีดหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มค่าไฟให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ พอทำสองขีดจาก เจ็ดพัน กว่าก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าสิบสาม ตัวไฟก็เพิ่มขึ้นมาจาก ยี่สิบสี่ ขึ้นมาเป็น สามสิบหก เดี๋ยวก่อนที่ผมจะตีเราไป test damage ให้มันชัวร์ๆอีกที แม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันได้อยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย ดี พี เอส แต่ให้เห็นตัวเลขจะๆกันออกหลอดเหมือนเดิม หนึ่ง นาที buff เหมือนเดิม buff ทุกอย่างครบกด Berserk มาดูกัน ว่ามันจะเพิ่มจนคุ้มค่าไหมประมาณ สิบหก ล้าน คือยังไง ดี พี เอส เพิ่มอ่ะมันเพิ่มอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องสงสัย แต่มันจะเพิ่มจนคุ้มกับราคา สิบหก ล้านไหม จุดนี้เนี่ยแหละที่ต้องมาลุ้นดูจากตัวเลขก็น่าจะขึ้นได้อยู่แหละประมาณ หกพันสี่ร้อย range มันจะอยู่ราวๆนี้อยู่แล้วนะครับ test มาหลายๆ ครั้งก็อยู่ range ประมาณนี้ หกพันห้าร้อย เลยครับ หกพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันนี้ถือว่าขยับเพิ่มขึ้นแฮะ ถึงเวลา ถึงเวลาเอียง ถึงเวลาทำดาบ สอง ขีดครับ เวลาที่รอคอยมากว่า สาม เดือน โชะเดะ หมดตูด สิบหก ล้านเรียบร้อย ใส่มาแล้วค่าไฟก็ได้เพิ่มเป็น สามสิบหก P damage เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าสิบสาม ไปดูไฟซะหน่อยจาก สามร้อยสามสิบ ขึ้นมาเป็น สามร้อยสี่สิบสอง ก็ขึ้นมาตามนั้นแหละครับ ขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใครสะดวกก็สามารถกดไลค์ให้ได้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติของการทำงานของอัลกอริทึมมัน มันไม่ใช่ว่าผมแบบบ้ากดไลค์จะเอาไปทำหาอะไรคือเอาไปมันก็กินไม่ได้นะครับ แต่ว่าอัลกอริทึมของ YouTube ของพวกระบบพวกนี้มันทำงานแบบนี้รบกวนคนดูสักหน่อยหนึ่ง หลังจากทำขีดมาดูว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่ ขยับขึ้นขนาดไหน แตะ เจ็ดพัน เรียบร้อย แต่จะ เจ็ดพัน เท่าไหร่ อ้าว เริ่มตกลงมาครับ ยืนระยะ เจ็ดพัน บ่ได้แฮะ อย่าบอกนะว่าเพิ่มขึ้นมานิดเดียว นี่เพิ่มขึ้นมายังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่น โอ้โห เจ็ดพัน เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าร้อย ล้าน ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดี ถ้าเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย ล้าน มันตกอยู่สักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ งบ สิบหก ล้านเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ประทับใจนะครับ ไม่ประทับใจ ผมนึกว่ามันจะขยับขึ้นมาได้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แต่ไม่ถึงครับ แต่อย่างว่าแหละ การทำขีดยังไงมันก็ได้ชัวร์ๆ เหมือนที่วันนั้นผมทำไอตัว off mail ให้ดู สี่ร้อย กว่าก้อนไม่ขึ้นเลย ใช้งบประมาณไปประมาณ สาม ล้านคริสตัลไม่ขึ้นเลยสักช่องหนึ่ง วันนี้เสียไป สิบหก ล้านขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ได้ชัวร์ๆ มันก็คงโอเคกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอพูดเรื่อง skill ตัว Knight ไปด้วยเลยแล้วกัน เพราะว่ามีหลายคนสอบถามมาว่า Knight มันจัด skill ยังไง เวลาคุณเล่นคลาสแรกที่เป็นคลาส Swordsman ตัว skill ผมเคยพูดย้ำไปหลายทีว่าคุณไม่ต้องซีเรียส มันมีไอเทมตัวนี้อยู่ ไปสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ที่เมืองอัลเบอร์ตาที่ Crystal Shop ราคามันไม่ได้แพงมาก ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ range หลักพันอ่ะพันคริสตัลประมาณ สองพัน หรือ ห้าพัน อะไรสักอย่าง range ราวๆนี้ คุณสามารถรีได้อย่างต่ำๆก็คือ สาม ครั้ง สี่ ครั้ง เวลาเราเลื่อนคลาสจาก Swordsman ไป Knight จาก Knight ไป Lord Knight จาก Lord Knight ไป Rune Knight มันมีโอกาสที่บาง skill เราอาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าบาง skill เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเหมาะกับคลาสนั้นๆ สามารถรี skill แล้วก็เอาแต้ม skill ไปใส่ให้มันเหมาะสมได้ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหลง skill ผิดแล้ว ทุกอย่างจะล่มสลายไม่สามารถแก้ไขอะไรยังไงได้ ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ตัว Passive Skill สำหรับตัว Knight บอกเลยว่า Passive Skill แทบจะทุกอัน คุณอัพให้มันเต็ม สิบ ไปได้เลย Increase เอช พี Battle Will Sword Mastery แถวกลางที่เป็นแนวตั้ง สาม อัน อัพเต็ม สิบ ด้านขวาถ้าคุณเล่นคลาสแรกยังไม่ต้องอัพ หรืออาจจะอัพแค่ ห้า เพื่อเอา skill Endure สำหรับคลาสแรก ๆ หรือแม้แต่ End Game ตัว Knight เนี่ย skill Endure ค่อนข้างสำคัญ บางคนบอกว่า เอ้ย Endure เดี๋ยวพอตอนใช้ ท้ายๆก็ไม่ได้ใช้แล้วไปใช้ Concentration แทน ผมจะบอกว่า Concentration มันเป็นสกิลที่ cooldown ค่อนข้างนาน ยังไงตัว Endure มันค่อนข้างจะมีประโยชน์ มันสามารถใช้ในเวลาฉุกเฉินได้ ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสตีมอน หรือแม้แต่ เอ็ม วี พี ก็ตาม เพราะสกิลมันจะหมุนกันทันพอดีเลย สกิลโจมตีสำหรับคลาสแรกก็คือไอตัว Bash ตัวนี้ไปจะอัพ ห้า จะอัพ สิบ อันนี้ก็แล้วแต่ในช่วงแรกๆ ตัว Fatal Blow มันเป็น Passive ของตัว Bash อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ พอคุณเลื่อนคลาสมาเป็น Knight ใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ตอนนี้น่าจะอยากรู้แหละ ต้องอัพอะไรยังไงบ้าง คุณมาอัพไอตัวขี่เป็ดก่อนเลยครับ Cavalry Combat กับ Cavalry Mastery สองสกิลเนี่ยเป็นตัวสกิลที่สำคัญสำหรับ Knight ต้องอัพก่อน อัพเต็มเสร็จแล้วคุณค่อยมาอัพไอตัวสกิล Sword Speed Boost แล้วก็ Double Blow Sword Speed Boost ช่วงแรกเชื่อว่าน่าจะมีน้อยคนที่จะทำ Attack Speed เต็มได้ พันเปอร์เซ็นต์ดังนั้นใครที่เล่นคลาสสองคุณก็ต้องอัพ แล้วคุณก็ต้องเอามาเป็นสกิลกดใช้ ส่วน Double Blow เนี่ยมันเป็นสกิล Passive อยู่แล้ว ตัว Steel Heart ช่วงแรกอัพก็ได้ ไม่อัพก็ได้ ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ ตัว Bowling Bash จริง ๆ แนะนำให้อัพเอาไว้สักหนึ่ง เอาไว้เป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาตัว ตัว Charge Attack แนะนำว่าอัพเอาไว้แค่หนึ่งก็พอสำหรับเอาไว้พุ่งเข้าพุ่งออก ตัว Aura Blade เป็น Active Skill ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยเพิ่มค่า Final Crit Rate ให้เรา ยังไงก็ต้องอัพครับ ด้วยประการทั้งปวงต้องเต็ม สิบ พอขึ้นมาเป็นคลาส Lord Knight แถวบนก็คือ Head Crush ตัวนี้แหละเป็นสกิลสำคัญเป็นสกิล Active ก็ต้องอัพให้เต็ม สิบ Lord Aura เป็นสกิล buff อัพ Call of Justice เป็น Passive Skill ก็อัพเต็ม สิบ เช่นเดียวกัน Weapon Blocking มันมีการปรับสกิล มันมีการอัพสกิลขึ้นมาตัวสกิลเนี่ยมันสามารถทำ damage ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ P Attack แต่สำหรับตัวผมอะผมไม่ใช่มองว่ามันไม่ได้จำเป็นหรอกนะ แต่มองว่าโอกาสในการใช้มันค่อนข้างน้อย ไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าใช้จริง ๆ หลักๆ อาจจะใช้ใน พี วี พี เยอะกว่า แต่สำหรับการเอาลงไปตีบอส มันแทบไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยมีประโยชน์ ในความเห็นผมนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตีบอสมีประโยชน์สิทำไมไม่มีใช้แล้วมันได้ damage เพิ่มนะนู่นนั่นนี่มันป้องกันเวลาบอสมาตีเราได้แล้วทำ damage กลับได้ ก็แล้วแต่แต่ว่าตัวผมอัพเอาไว้ก็จริง แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้สกิล Concentration ตัวนี้เป็นสกิลทำมาหากินเลย ทั้ง พี วี อี ทั้ง พี วี พี ยังไงก็ต้องอัพให้เต็ม แล้วก็สกิลสุดท้ายคือ Berserk สำหรับคลาส Lord Knight ตัว Berserk ก็เป็นสกิลที่สำคัญเป็นสกิลที่เอาไว้ช่วยเหลือคุณได้มากมายมหาศาล โดยเฉพาะเวลา เค วี เอ็ม เนี่ยสกิล Berserk จะเป็นสกิลที่หลายคนเอาไว้ใช้กวนส้นตีนหรือเอาไว้ยื้อฝั่งตรงข้าม เวลาคุณกดมันจะเพิ่ม เอช พี ให้คุณเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เวลาคุณโดนฝั่งตรงข้ามตีใกล้ๆจะตาย คุณกดตัวนี้ปึ้งขึ้นมานะครับ เลือดคุณเด้งกลับขึ้นมาเต็ม มันก็จะพอช่วยยื้อเวลาได้อีกแป๊บหนึ่ง บางทีมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนสามารถฟื้นขึ้นมา หรือว่าเพื่อนสามารถเข้ามาช่วยคุณได้ทัน มันไม่ได้มีดีแค่ตัวโจมตีนะ อันนี้พูดไปถึง พี วี พี เลยนะครับ คนที่เล่นตัว Knight เนี่ย คุณจะสามารถโลดแล่นได้ใน พี วี พี ใน เค วี เอ็ม จนถึงคลาส Lord Knight นี่แหละ เพราะพอตอน High Class มันยังมีน้อยอาชีพที่จะสามารถต่อกรที่จะสามารถต้านทานการโจมตีของตัว Knight ได้ แต่พอมันขึ้นมาเป็น Rune Knight พี วี พี มันเริ่ม drop ลงไปครับ มันเริ่มจะเล่นยาก พอมันเป็นคลาสสามมันมีอาชีพอื่นๆที่โดดเด่นขึ้นมามากกว่า พี วี พี มันก็เลยอาจจะ drop drop หน่อย แต่สำหรับ พี วี อี หรือว่าตีบอสตีมอนก็ยังได้ประโยชน์อยู่ ตัว Rune Knight ตัว Dragon Training ที่มันเป็น passive บางคนก็แนะนำให้อัพ บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็น มันอัพเอาไว้เต็ม สิบ เลยก็ได้นะ ถ้าคุณอยากจะลง พี วี พี เพราะมันจะไปมีประโยชน์กับไอ้พวกสกิล พวกลมหายใจตัว Breath ตัวอะไรพวกเนี้ยครับเขาก็มักจะเอาไปลงไปใช้ใน พี วี พี เพราะว่ามันช่วยปั่นป่วนศัตรูได้ ก็อยู่ที่คุณสนใจจะเล่น พี วี พี ไหม ถ้าคุณไม่ได้สนใจแล้วพอมาคลาสสามเป็นคลาส Rune Knight แล้วคุณรู้สึกว่ามันเล่น พี วี พี ไม่ได้แล้ว ไอ้พวกช่องตรงกลางแนวตั้งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมังกรทั้งหลายแหละ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันเลยครับ Enchant Blade ตัวนี้เป็น Passive ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่า Passive ยังไงก็ต้องอัพ Dark Flame Sword คุณจะอัพเพื่อเป็นทางผ่าน หรือคุณจะอัพเต็มก็ได้ ถ้าค่า Final Crit Final Hit คุณไม่พอทั้ง สอง อย่างเลยนะ คุณอัพ Dark Flame Sword ไป แล้วก็กดใช้ด้วยเพราะว่ามันเป็น Active Skill มันจะช่วยเพิ่ม Final Crit ของคุณ มัน stack up ได้ถึง สิบสอง ครั้งตอนที่คุณอัพเต็มเลเวล สิบ แล้ว ก็จะเพิ่มให้คุณถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่า cri ทุกดอกแน่ ๆ อาชีพอื่นอาจจะค่า Final Cri ไม่พอ แต่เรื่องค่า Final Cri ไม่เคยมีปัญหาสำหรับตัว Knight Cri เพราะว่ามันมีสกิล buff ค่า Final Cri กระจุยกระจาย และสกิลที่ขาดไม่ได้สำหรับตัว Rune Knight เรียกว่าเป็นสกิลหากินเป็นสกิล burst damage เป็นสกิลที่โดน buff ขึ้นมาแล้วทำให้ตัว Knight มันสามารถเฉิดฉายกลับมามี damage ก็คือตัวนี้ครับ Wind Cutter ยังไงก็ต้องอัพเต็ม สิบ แค่นี้เอง สาม สกิลเองครับ Rune Knight สำหรับ Knight Cri Ignition Break บางคนอัพบางคนใช้ แต่ผมไม่ได้อัพต้องบอกแบบนี้สำหรับสาย cri โดยเฉพาะ Knight Cri คุณใช้สกิลน้อยเท่าไหร่ ดี พี เอส คุณมันจะขยับเพิ่มขึ้นเท่านั้น เหมือนมันเป็นตัวทำ damage จากการฟันรัวๆ ติด cri รัวๆ โจมตีธรรมดา มันไม่ได้เป็นตัวที่ทำ damage จากสายสกิล มันไม่เหมือนสายสกิล การใช้สกิลเยอะๆสำหรับ Knight Cri ไม่มีประโยชน์ใช้ให้น้อยเข้าไว้ แล้ว damage มันก็จะไหลมาเทมา หวังว่าใครที่สงสัยเรื่องสกิล Knight Cri ก็น่าจะได้คลายความสงสัยไปในระดับหนึ่งแล้วกัน บวกเพิ่มไปด้วยตัวอาวุธเงาเลย Inscription กับ Pioneer คุณมีของอยากจะอัพช่องไหนคุณก็อัพไป ตัวบาวช่องแรกใช้เป็น Battle View ช่องแรกเลยทำไมถึงไม่ใช้ช่อง สอง เพราะว่าช่อง สอง เนี่ยมันเน้นไปใน พี วี พี ถ้าคุณเล่น พี วี พี คุณใช้ช่อง สอง ก็ได้ แต่เวลาตีบอสตีมอนธรรมดาคุณใช้ที่ช่อง หนึ่ง ครับ คุณจะอัพ สอง ช่อง หรือคุณจะอัพช่องเดียวช่องแรกก็อยู่ที่ตัวละครคุณอยู่ที่แนวทางการเล่นของคุณ ถ้าคุณตีบอสคุณอัพช่องแรก ถ้าคุณตีคนด้วยคุณต้องอัพทั้ง สอง ช่อง Engrave อัพ Aura Blade มันให้เพิ่มทั้ง Final Cri ให้เพิ่มทั้ง Crit Damage Bonus Aura Blade สอง แต่ว่ามันอยู่ช่อง สาม ลำดับที่ สาม ตัว Validation ตอนนี้แนะนำเป็น Double Blow สถานเดียว เมื่อก่อนมันยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าระหว่าง Head Crush กับ Double Blow อะไรยังไงมันแรงกว่า แต่ตอนนี้มันอัพไอตัวสกิล Double Blow ขึ้นมาแล้ว Double Blow มันสามารถทำให้เราตีเบิ้ลได้ ดังนั้น Double Blow มันกลายเป็นมีความสำคัญกว่า มันทำให้ตัวละครเราตีได้แรงกว่าไปเรียบร้อยแล้ว คุณก็ไม่ต้องไปเสียเวลาอัพ Head Crush แล้วมาอัพไอตัว Double Blow ไปเลยครับ ก็ใช้เป็น Double Blow ขั้น สอง ช่องที่ สาม ตัว Contract ไม่มีอะไรสับสน ไม่มีอะไรซับซ้อน สกิลเดียวที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ก็คือตัว Wind Cutter ส่วนตัว Soul ถ้าคุณยังไม่ได้ทำอาวุธเงาจนถึงเลเวล แปด ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ ช่องนี้เป็นช่องเลเวลสูงของ Knight ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะสำหรับผม ถ้าเลเวล เจ็ด คุณจะใช้ไอตัว Increase เอช พี หรือว่าจะใช้ Steel Heart ก็ได้ ไม่ค่อยแตกต่างอะไรยังไงกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณสามารถทำอาวุธเงาได้ถึงเลเวล แปด ตัว Concentration ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นตัวที่มีความสำคัญเพิ่มเติมเข้ามา ใครที่ตีอาวุธเงาไหวทำได้ถึงเลเวล แปด คุณก็ไปใช้ไอตัว Concentration ในส่วน Soul อาวุธเงาก็ประมาณนี้จะพยายามหาข้อมูลหาคอนเทนต์อะไรที่มันทำให้คนดูดูแล้วสามารถทำตามได้หรืออย่างน้อยๆก็มีประโยชน์ที่ทำให้คุณเอาไปพัฒนาตัวละครได้แบบนี้มาบอกกล่าวกันเรื่อยๆแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DevilReview ให้ด้วยนะครับ